พวกเราเกิบ
หลาม
วันนี้มาอยู่ในเกม Draw Coliseum นะครับ เย
เย้
้ซึ่งเกมนี้ทุกคนครับจะเป็นเกมมือถือนะที่จะให้เราวาดกงจักรให้กับเบเบดอันนี้นะครับตอนเด็กนายเคยดูไหมหนังเบเบดอะที่เป็นการ์ตูนนะ
ฉันชอบมากเลยเจ้ากบที่มันเอาของวิเศษออกมาใช่ไหม
เพ่นั่นมันโดเรมอนไอเบเบดเนี่ยมันคือแบบว่าเป็นลูกข่างอะ 3 2 1 go shoot นะ
โอ้โห รู้สึกนึกถึงสมัยก่อน
ทำไมอะ
ก็แต่ก่อนฉันเล่นเบเบดบ่อยมากเลยเว้ย
เฮ้ยในทะเลมันเล่นได้เหรอวะเนี่ยในทะเลมันไม่ได้แบบว่าแบบไอ้นี่เหรอหน่วงน้ำเหรอ
ในทะเลเราไม่ใช้เบเบดเจ้ากบเราใช้ตัวเราหมุนเป็นทอร์นาโดเว้ย
อะไรของนายวะเนี่ยเล่นได้ยังฮะคนดูรอแล้วเนี่ย
ฉันว่าไปเลยดีกว่าเจ้ากบคนดูไม่อยากฟังมุกฉันแล้วล่ะ
ตอนนี้คือเบเบของเราเนี่ยทุกคนมันไม่มีกรงจักรใช่ไหมเราจะต้องมาวาดให้มันนะครับนี่อย่างเช่นเราจะวาดแบบนี้ใช่ไหมตรงๆ ดูเบเบเราก็จะแบบว่ามีกรงจักรตรงๆอย่างที่เราวาดเว้ย
เออ โคตรสวยเลยเจ้ากบ
นี่สวยแล้วเหรอเนี่ย <laughs> นี่อย่างเช่นถ้าเราทำแบบนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บเห็นไหม
เออเฮ้ยอย่างกับเขากวาง
เฮ้ยหรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้นี่วงกลมแบบนี้เห็นไหมโคตรเท่
โอ้โห
เอาล่ะทุกคนมาเล่นกันเลยดีกว่านะผมจะทำเป็นกรงจักรแบบตรงๆแล้วกันนะประมาณนี้ให้มันยาวๆไงศัตรูจะได้เข้าใกล้ไม่ได้เว้ย
กงจักรหรือไส้กรอกเนี่ยเจ้ากบ
เว้ยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้
<laughs>
ที่ 2 1 go shoot เราสามารถกดคลิกเพื่อเคลื่อนย้ายได้นะแล้วก็ชนกับเขาโอเคครับประมาณนี้
เออเฮ้ยเออโอ้โหจัดการโอ้โห <chuckles>
ความเท่ไม่เป็นรองใครเว้ยนี่ชนะเรียบร้อยแล้ว อุ้ยมีรับเหรียญคูณด้วยว่ะกดเลยดีกว่าคูณ7ดูโฆษณาไปเอาล่ะทุกคนครับเรียบร้อยมีเงิน490นะฮะรวยเลยแค่ดูโฆษณาเห็นไหมเทพไหมแล้วตรงนี้ทุกคนครับจะมีให้เราอัปเกรดเบเบของเราด้วยนะก็จะมีเป็น speed นะครับผม power แล้วก็มี int นี่คืออะไรไง
เฮ้ยเจ้ากบฉันว่า up speed ดีกว่านะเว้ย
เร่งความเร็วใช่ไหม
ใช่เบเบดต้องเร็วไว้ก่อน <laughs>
งั้นเรามาอัพกันเลยดีกว่าโอเคเอ้ยแต่ยังมีตังค์เหลือเยอะนะอัพเยอะๆเลยก็ได้ power เป็น1อันโอเค
เจ้ากบตานี้จะขอวาดได้หรือเปล่า
ได้นะจะวาดเป็นรูปอะไรแหละ
เอาเลยจอจานเจ้ากบ
<laughs> จอจานโอเคประมาณนี้จอจาน ใช่ไหม
ลายมือนายกากมาก
โอ้ยก็กบไม่เคยเขียนหนังสือนี่หว่า
อ๋อฉันเข้าใจแล้วเจ้ากบนายต้องวาดเป็นด้านข้างเว้ย
ยังไงวะ
เออต้องวาดเป็นแนวนอนนะเจ้ากบ
เฮ้ยใช่เหรอลองดู ปึ๊บจอจาน แน่นอน
<laughs>
มันก็เหมือนเดิมมาฉลาม
แต่ฉันว่ามันดูดีนะเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะงั้นไปเลยไหมเลย
ไปเลยจอจานแห่งใจจะนะเออ
เฮ้ย แล้วดูสิทุกคนตรงนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์นะนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้มา
โอ้โห
อุ้ยฝั่งนู้นแบบโคตรโอ้ย
<laughs>
สู้กงจักรจอจานสู้ไหวไหมชนมาเรียบร้อยจะมีให้เราคูณเหรียญด้วยถ้าไม่คูณก็จะได้70 บาทคูณดีกว่ายอมดูโฆษณานะ <laughs> เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้ดูโฆษณาทีก็คืออยู่ๆก็หลุดออกเลยนะครับผม
และเหมือนเราจะไม่ได้ตังค์ด้วยนะเจ้ากบ
ใช่เราไม่ได้ตังค์ด้วยโหอะไรวะเนี่ยผมรู้แล้วทุกคนครับว่า ink คืออะไร ink คือหมึกนะครับจะเป็นการเพิ่มหมึกการวาดนะให้เราวาดได้อิสระมากขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้คือมันมีจำกัดใช่ไหมเนี่ยวาดไปด้วยก็เต็มแล้วประมาณนี้จะมีให้เราเลือกตรงนี้ด้วยแต่ต้องดูโฆษณาเหรอเนี่ยอันนี้เป็นกระจกอันนี้เป็น trig rainbow ก็มี star ก็มีลองดูไหมโฆษณา
เฮ้ยฉันว่าดีเลยนะเจ้ากบ
เอาอะไรดี
ฉันว่านายเอาเรนโบว์ดีกว่า
เฮ้ยลองดูนะสีลุ้งซื้อเลยเอาล่ะทุกคนครับเราได้มาแล้วนะปากกา rainbow นะลองดูดิลองวาดดูเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้โคตรสวยโอ้แต่พอของจริงคือแบบว่า
เฮ้ย <chuckles> อยากเยลลี่หนอนเจ้ากบ เฮ้ยเจ้ากบจะว่านายเพิ่มหมึกดีกว่านะเว้ย
เพิ่มหมึกเลยทุกคนครับนี่50 บาท101โอเค
เฮ้ยเอาอีกโอ้โห
ผมจะวาดใหม่แบบสวยๆเลยนะนี่ผมจะวาดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บใบมีด
<chuckles> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเจ้ากบ <chuckles>
ฉันว่ามันก็เท่อยู่นะลองดูก่อนไหมล่ะ
เอาเลย
ไปเริ่มมาโอ้โหฝั่งนู้นโคตรหล่อเท่เอ้ย
โห
มา
เฮ้ยมีเสาตรงกลางด้วยเจ้ากบ
ชน ชนใช่เสาตรงกลางทำอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ชนไป
ไอ้พุ่งชนมัน
แป๊บนึงโอเค
เออ
เปิ้ม
โอ้โห
เปิ้มถ้าไม่ตาย
เฮ้ย
เรียบร้อยเรามีท่าไม่ตายด้วยนะโคตรเท่
แต่จอมยุทธคนนี้เท่กว่า
เว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออนายรออะไรอยู่เล่าเจ้ากบ
เขามีสิ่งของมาหลอกล่อกดไปเลยดีกว่าอยากเอาเลยเราได้รับแชมป์มาแล้วทุกคนครับจะมีกล่องให้เราเลือกนะเลือกเลยอันขวาสุด
อ้าวไม่ถามเจ้าก่อนแล้วเจ้ากบ <laughs>
<laughs> ไม่ถามแล้วเขาก็มีบอกว่าจะเอาอีกอันไหมล่ะแต่ต้องดูโฆษณานะเว้ย
เฮ้ยปฏิเสธไม่เอา
ไม่ต้องเอาแล้วนะขี้เกียจดูแล้วตอนนี้ทุกคนครับเรามีเบเบดสุดหล่อเท่ตรงนี้แล้วขอลองไปดูอันอื่นก่อนอันนี้คืออะไรไงจะเป็น quest นะครับผมชนะการต่อสู้6ครั้งก็จะได้อันนี้มาอันนี้คือเป็น special blade คืออะไรวะดูโฆษณาเพื่ออะไร
เบเบดแบบพิเศษงั้นเหรอเนี่ย
ใช่ลองกดดูก่อนไหม
เอาเลยเจ้ากบ
มากดดูซิเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอเรากด special blade ทีรู้สึกว่าจะมีการวาดให้เราไว้ฉลามดูสิไปสู้เลย special blade เฮ้ย
โอ้ย
และแบบดูมีพลังกายแข็งแกร่งมากสู้กับ2อันเว้ย
เฮ้ยมีอ๋อโอ้โห
โอ้ <laughs> คือบางทีโฆษณาขึ้นเร็วนะคือขำยังไม่เสร็จเลยใช่ไหมเอ้ยคูณ10คูณ10โอเค
โอ้โหฉันว่าได้คูณ9พอดีนะเจ้ากบเมื่อกี้
ใช่น่าจะไม่ทันคูณ10นะแต่ก็ดีอยู่คูณ9รับเงินเลยนะฮะ630โอ้รวยวะ
โอ้โหแป๊บเดียวมี1,000แล้วเจ้ากบ
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเบเบดเรากันบ้างนะฮะ speed 2นี่เพิ่มเลยทุกคนครับเพิ่มไปอย่างละ1แล้วก็เพิ่มหมึกด้วยสัก2 1
เฮ้ย
เหลือเงินอยู่400ใช้ไปเลยไหมเนี่ย2อันเนี่ย เอาไปเลย
จากเศรษฐีเหลือแค่เศษตังค์แล้วเจ้ากบ
เว้ยฉันจะลองวาดกรงจักรแบบว่าใหญ่ๆดูสิประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้โหอันต้อยเดียว
งั้นจะลองวาดแบบว่าอย่างนี้จับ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 ซี่ฟันปลาฉลาม
ไม่เป็นซี่เลยเจ้ากบ
ก็ดูหล่อเท่นะไปเหอะลองเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนครับ โอ้ยฝั่งนู้นโคตรเท่กงจักรฝั่งนู้นมันเท่ตลอดเว้ย
เออฝั่ง
ชน
<chuckles> อ้าว
ชนะมาทุกคนครับแบบรวดเร็วแล้วก็รับเงินคูณ10ไป
ครั้งเนี้ยจะขอวาดได้หรือเปล่า
ได้เอาอะไรอ่ะ
เอารูปหัวใจเลยเว้ย
เฮ้ยความรักสินะเอาลองดูซิหัวใจทุกคนครับ นี่ ประมาณนี้
นั่นมันก้อนอะไรนะเจ้ากบ <laughs>
<laughs> ก่อนไปเราจะมาอัปเกรดหน่อยนะฮะนี่ โอเค แล้วก็ไปกันเลยดีกว่าเริ่มโอ้ฝั่งนู้นเชงแล้ว
โอ้ย
เราจะมาชน
เออโอ้โห
โอ
เออ้เฮ้ย เออ
เรียบร้อย โอ้โหทุกคนครับชนะอย่างง่ายดายเฮ้ยแล้วก็ได้อันนี้มาว่ะ
โอ้โห
แต่ต้องดูโฆษณานะกดรับเลยแล้วกันนะรับได้แชมป์เรียบร้อยแล้วทุกคนครับฉลามจะเอากล่องไหนรอบนี้ให้เลือกอะ
ขอบใจมากที่นายถามฉันเจ้ากบฉันอัดอั้นมานานแล้ว
เอ้ยมาดูซิว่าฉลามยอดนักดวงดีจะสุ่มได้ของดีหรือเปล่าฉลามเลือกเลย
เฮ้ ยฉันขอตรงกลางเลย
ได้160 บาท
เฮ้ยเป็นยังไงเล่า
ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะ
นั่นสิแค่160เองเจ้ากบ
เอ้ยเขาบอกว่า Challenge Stage เปิดให้เล่นเหรอลองดูซิลองกด play คืออะไรวะ
เฮ้ยเหมือนนายจะต้อง unlock มันด้วยนะเจ้ากบ
โอเคกดลองไปซิแล้วเราก็สามารถเล่นได้ใช่ไหมลองดู
ในเมื่อเราเปลี่ยนเบเบดไปแล้วเราก็มาเปลี่ยนพู่กันด้วยดีกว่า
เฮ้ยเอาอันไหน
ฉันคิดว่ากระจกน่าจะสวยดีนะเว้ย
ลองเอาดูใบมีดกระจกนะครับมาดูซิว่ากรงจักรกระจกนั้นเป็นยังไงทุกคนครับลองวาดดูซิผมจะวาดยาวๆกันดูซิอันนี้กระจกใช่ไหม
น่าจะเป็นกระจกฝ้านะเจ้ากบ
กระจกสีดำเชียวผมจะลองวาดแบบว่าอย่างนี้ใหญ่ๆดู เฮ้ย
โอ้โห
เท่มากเลยยังกับแบบว่า snake อ่ะ
เฮ้ยกรงจักรงู
เอาล่ะทุกคนครับลองไป challenge กันเลยดีกว่านะฮะเริ่มไปสู้กับใครอู้สองคนเลยอ่ะ
โอ้โห2 รุม 1กันเหรอเนี่ย
มาดิมาดิไป
เออ เขาเก่งหรือว่านายอ่อนเนี่ยเจ้ากบ
ฉันน่าจะอ่อนนะเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย
อย่าประมาทสิความประมาทเป็นหนทางของผู้แพ้นะเว้ย
เฮ้ยแล้วไงต่อคือเราก็สู้อีกไม่ได้เลยอ๋อนี่มีอยู่นี่หว่า
อ๋อเดี๋ยวต้องดูคลิปเพื่อสู้
อันนี้เก็บไว้ก่อนทุกคนครับยังไม่สู้เรามาเอาแชมป์ตรงนี้กันดีกว่านะฉลามรอบนี้วาดรูปอะไรให้ไหนวาด
ฉันขอกงจักรตัว X ละกันเจ้ากบ
เฮ้ยเอาไงตัว X มันต้องลากเมาส์ยาวนะปึ๊บ
เอออ่ะโอ้โห
อ้าว ตัว X เล็กกว่านี้ทุกคนครับ จิ๊บ
เอาเลยโอ้โหเหมาะมากเจ้ากบ
ตรงวาดนี่คืออย่างเท่พอออกไปนี่คือยังกระตุ่มสิว
โอ้ยฉันขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเจ้ากบ
ได้
<chuckles> ขอเป็นข้าวหลามตัดละกัน
แบบนี้เหรอ
ใช่
โอเคเฮ้ย
โอ้โห
มีความเท่ขึ้นนะฉลาม
เฮ้ยฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน
งั้นกดพีไปเลยโอ้โหดูสองฝั่งนู้นกงจักรโคตรใหญ่อะเอาเปรียบกันปะเนี่ยนี่ชน
โอ้โหอ้าว
นี่ชนไป
เออเฮ้ย
ล่วงไปหนึ่ง เรียบร้อยกดพลังโชว์ตอนนี้มีเงินอยู่400ทุกคนครับมาอัพมือกันดีกว่านะอัพเลยรอบนี้จะวาดแบบไหนดี
นายเคยวาดนกกระจอกไหมเจ้ากบ
ไม่เคยวาด
ฉันหมายถึงนกตัวเอ็มนะ
นกอ๋อนกตัว M มือลองวาดดูซิตัว M นี่
เฮ้ยโอ้โฮ
เป็นไงโคตรเท่ยังกับสายฟ้า
เฮ้ย ใช่โอ้โฮดูรุนแรงมาก
แล้วตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยลองกดดูซิโอ้ยมี quest สำเร็จ1 quest วะกดรับมาเลยไปละทุกคนลองสู้กันดีกว่านะฮะเพื่อเอาแชมป์ มา อ่อนๆนะพวกนี้
เฮ้ยจิบๆโอ้โฮทีเดียวเลย
ตึมอ้าว ชนะง่ายเกินไปไหมเฮ้
ยังไม่ทันจะหายใจออกเลยเจ้ากบ <chuckles>
<laughs> รอบนี้จะให้ฉลามในการออกแบบกรงจักรแน่
ฉันจะไม่หักหลังความเชื่อใจของนายเจ้ากบ
ดีมาก
เอาเลยตัวที
โอเคลองวาดตัวทีทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้
โอ้โฮ
มันก็เหมือนแท่งๆปกตินะ
นายน่าจะต้องวาดหัวมันอีกฝั่งนะเจ้ากบ
ลองดูซินี่ทางนี้ก็เหมือนเดิม
เยอะ <chuckles>
มันก็ไม่ต่างกับแท่งๆเลยฉลาม
งั้นเปลี่ยนเป็นตัวทีหัวตรงกลางดีกว่า <chuckles>
ตัวทีหัวตรงกลางแบบนี้เหรอ
เออแบบนี้ก็ได้
เฮ้ย แบบนี้เท่อยู่โอเคทุกคนครับไปเริ่มมาเลยดีกว่านะมาสู้กับฝั่งนู้นแล้วดูสนามนี่โคตรเท่
เออ โอ้
นี่
สนาม RGB
ปึ้ม
เออเฮ้ยชนมันโอ้โฮ
ชนไปได้ปิวไปนู่นเลย เฮ้ยดูนี่สิเบเบ้โคตรเท่
และนายอยากได้ไหมเจ้ากบ
เฮ้ยเอาดิเอาไว้ก่อนกดรับเลย
<chuckles> เอาเลย
ตอนนี้ก็คือเราเป็นฝ่ายชนะไปนะรอบนี้ขอเลือกได้ไหมฉลาม
เอาเลยเจ้ากบ
อันซ้ายสุด160 บาทเหมือนนายเลยว่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นของกากสุดในกล่องนะเนี่ย <chuckles>
<laughs> นี่ mission รับ quest เลยเฮ้ยได้นี่มาเนี่ย
มันคือเบเบดนี่นา
ใช่นี่ไงหุ้ยโคตรเท่
โอ้
เราจะลองใช้พู่กันใหม่ด้วยทุกคนครับลองเป็น trick นี่ซิเท่ไหมดูเลยลองดูซิทุกคนครับมันจะเท่แค่ไหนนะฮะผมจะลองทำกรงจักรใหม่ด้วยพู่กันอันใหม่เอ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยวะ
เฮ้ยจริงด้วยว่ะเจ้ากบ
เปิ๊บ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  เฮ้ย
โอ้โฮ
ไส้อั่ว ฉลามออกแบบซิจะแบบไหนอะให้เลือกเลย
เอออันนั้นได้ไหมเจ้ากบเลข8แนวนอนน่ะ
เลข8แน่นอนเหมือน infinity ใช่ไหม วะ
ใช่อ้าว
ปึ๊บ อ้าว เจ็บเจ็บโอ้ไม่ได้ว่ะ
<chuckles> สงสัยนอนไม่พอ <chuckles>
สูงสุดได้ประมาณนี้แล้วดูดิยังกับแบบว่า <laughs> หน้าตาดูน่ารักมากเลยไม่สมกับเป็นเบเบเลย
ขอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าละกัน
สี่เหลี่ยมพื้นผ้า
เฮ้ยเอ้ยมันก็ดูดีอยู่อะเนี่ย
งั้นลองไปสู้เลยทุกคนครับรอบสุดท้ายนี้ไปมา2 ปะทะ 1 2 ปะทะ 1 ปึ้ม
เฮ้ยจัดการมันโอ้โฮสูสีดูดีเอออาทำไม
เอ้ย สู้
เอ๊ยเอ๊ยดันไม่ค่อยไปเลยว่ะเจ้ากบ <laughs>
ใช่ นี่ไปแล้วหนึ่งจะลองใช้ท่าไม่ตายดู
เฮ้
ไว้ ยิงไหม ไปโน่นเลยล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35บาทเท่านั้น
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย